สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คงไม่มีใครหรอกนะคะ ที่อยากจะเฉียดเข้าใกล้คำว่าวัยทองกันอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าคำว่าวัยทองนี้นะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำที่บ่งบอกถึงการล่วงเลยของอายุที่เข้าสู่วัยเลข 5 เท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นตัวที่ทำให้ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจหรือว่าอารมณ์ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยละค่ะ เป็นผลสืบเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนที่ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายของเราค่ะ อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งกังวลใจกันไปสำหรับสาวใหญ่วัยทองทั้งหลาย เพราะว่าในสารแกรมมาออริจินอลซึ่งมีอยู่ในน้ำมันจมูกข้าว และน้ำมันรำข้าวสามารถที่จะช่วยบรรเทาอาการต่างๆของสตรีวัยทองกันได้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันในอโรคาวาไรตี้ของเรากันได้เลยค่ะ
วัยทองหรือวัยหมดประจำเดือนในผู้หญิงจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ 45-55 ปี โดยเฉลี่ยอายุ 50 ปีเมื่อถึงวัยนี้ รังไข่จะหยุดทำงานและไม่มีการตกไข่อีกต่อไปค่ะ ทำให้ไม่มีประจำเดือน และไม่มีการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงจากรังไข่อีก ฮอร์โมนเพศหญิงที่ขาดหายไปนี้นะคะ มีชื่อว่าเอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรนค่ะ จึงทำให้เกิดอาการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจต่างๆตามมา อาทิ อาการร้อนวูบวาบตามร่างกาย มีอาการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เร็ว เครียดง่าย หงุดหงิดโดยไม่มีสาเหตุ โกรธง่าย ใจน้อย ควบคุมอารมณ์ได้ยาก บางคนหลงลืมง่าย เวียนศีรษะ ซึมเศร้า นอนไม่หลับ ซึ่งอาการของการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้นะคะ หลายคนเรียกว่าเป็นอาการเลือดจะไป ลมจะมาค่ะ โดยส่วนใหญ่วิธีที่สาววัยทองจะเลือกรับมือกับอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นก็คือการรับฮอร์โมนทดแทน แต่วิธีดังกล่าวก็เสี่ยงต่อการเกิดอาการข้างเคียงต่างๆมากมายเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยรับมือกับอาการวัยทองได้แบบไร้ผลข้างเคียงก็คือ การเลือกรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยสารแกมมาออริซานอล ซึ่งจะช่วยลดอาการผิดปกติต่างๆ ที่เกิดจากความไม่สมดุลของฮอร์โมนในช่วงวัยทองค่ะ
คือปัญหาสุภาพสตรีวัยทองเนี่ยนะครับมักจะเกิดกับผู้หญิงที่มีอายุระหว่าง 40 ถึง 45 ปี เป็นช่วงที่ผู้หญิงจะเริ่มหมดประจำเดือนแล้ว แล้วก็ขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเอง ซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่สำคัญ เป็นตัวควบคุมฮอร์โมนของผู้หญิงนะครับในเรื่องของผิวพรรณในเรื่องประจำเดือนอะไรต่างๆทำให้อารมณ์ผู้หญิงเนี่ยอยู่ปกติเป็นปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อขาดก็จะเริ่มมีอาการหงุดหงิด เครียดนะครับเหงื่อออกมาก อารมณ์แปรปรวน ร้อนวูบวาบ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาสตรีวัยทอง สารแกมมาออริซานอลมีส่วนช่วยลดการหลั่งของสารลูทิไนซิงและเพิ่มการปลดปล่อยสารเอนโดรฟิน ซึ่งสารเอนโดรฟินเมื่อมีมากในร่างกายจะทำให้อารมณ์ของสุภาพสตรีนั้นดีขึ้นนะครับเหงื่อออกน้อยลง และอารมณ์แปรปรวนก็จะน้อยลง อาการหงุดหงิดก็จะน้อยลงไปทันทีครับ ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของสตรีวัยทองได้ ด้วยสารแกมมาออริซานอลครับ ถ้าเราเป็นวัยทองเนี่ยควรจะทานต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อยๆเลย 6 เดือนครับ
แม้เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงภาวะวัยทองได้ แต่ก็มีทางเลือกง่ายๆในการรับมือกับอาการผิดปกติต่างๆของวัยทองค่ะ ด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะน้ำมันจมูกข้าวผสมน้ำมันรำข้าวจากข้าวญี่ปุ่น และน้ำมันจมูกข้าวสาลีเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง สารแกมมาออริซานอลและคุณค่าทางสารอาหารมากมายในเมล็ดข้าว ก็จะทำให้คุณสามารถมีสุขภาพที่สมดุล และแข็งแรงได้แม้ชีวิตจะกำลังอยู่ในช่วงวัยทองก็ตามค่ะ
วัยแห่งการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน หรือที่เรียกกันสั้นๆ แต่บาดใจว่าวัยทองนั้นจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่กันอีกต่อไปค่ะ ให้ผลิตภัณฑ์น้ำมันจมูกข้าว ผสมน้ำมันรำข้าวจากข้าวญี่ปุ่น และน้ำมันจมูกข้าวสาลี Uni Rice เป็นตัวช่วยในการปรับสมดุลให้กับฮอร์โมน ช่วยลดความผิดปกติต่างๆของร่างกายและอารมณ์ที่มักจะเกิดขึ้นกับสตรีวัยทองนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เรื่องราวดีๆ จากรายการอโรคาวาไรตี้หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า ฟ้ารุ่นรุ่งลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อได้ที่ 080 447 6644 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ